ก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาก็ดีใจครับเพราะว่าโอ้ยเพิ่งเคยอายุ 23 ครั้งแรกนะเนี่ย
อ่าครับอายุ
โอ้เพิ่งเคย <laughs> ก็วันเกิดอายุ 23 ปีครับวันที่ 8 มิถุนายนก็แต่ว่าคราวก่อนเราตอนวันที่วันเกิดจริงๆเนี่ยวันนั้นติดงานก็เลยเดี๋ยวจะมีทำบุญกับแฟนคลับวันที่ 15 มิถุนายนนี้ครับ
อืมที่ไหนอะไรยังไงคะทำ
ก็จะมีตอนเช้าเนี่ยจะเป็นตัวแทนแฟนคลับไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดเราจะไปอ่านหนังสือเสียงเก็บไว้เลย
อืม ฮะ
ให้เป็นเหมือนกับว่าโอเคหนังสือเสียงเนี่ยเป็นพวกเราช่วยกันอ่านขึ้นเพื่อให้คนตาบอดเขาได้ศึกษาได้ฟังอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะไปทำบุญเลี้ยงพระที่วัดปทุมวนารามครับ
อืมทำไมเราถึงเลือกไปอ่านหนังสืออะ
เลือกอ่านหนังสือจริงๆเคยคิดไว้เยอะเหมือนกันว่าวันเกิดอยากจะทำอะไรแต่ว่าก็เคยทำมาแล้วที่แบบว่าไปจัดกิจกรรมที่บ้านพักคนชราหรือว่าเอาของมาให้เด็กๆแต่เราคิดว่านั้นเหมือนกับมันเป็นแค่สิ่งชั่วคราวอะไรเงี้ยครับเราทำไปก็คือโอเคเขามีความสุขแต่ว่ามันก็คือการมีความสุขวันเดียวแหละหลังจากนั้นเขาเก็บไว้เป็นความทรงจำแต่ว่าถ้าเกิดเราไปทำหนังสือเสียงซึ่งมันสามารถจะอัดแล้วก็เก็บไว้ใช้งานได้ต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ทุกครั้งที่เขามาฟังสิ่งที่เราอัดเขาก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามอบให้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าไหนๆได้ทำครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยทำอย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งที่โอเคแล้วก็มีความสุขในวันที่ทำด้วยแล้วก็สามารถใช้งานได้นานด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยเลือก
อืม
ครับของขวัญตัวเองยังเลย ยังลืมคิดเหมือนกันที่แต่ว่าวันนั้นมันเป็นวันที่วันเกิดเราจริงๆวันนั้นเรามีงานงานหนึ่งก็คือเป็นงานที่ เหมือนเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆกับงานนาฏราช
อืม
แล้วเราได้ไปเป็นพิธีกรในช่วงแรกซึ่งมันก็เป็นเวทีที่
ใหญ่มาก
ใหญ่นะแล้วคนที่นั่งดูเราไม่ใช่ไก่กานะ
อ่า
ไม่ใช่คนทั่วไปเขาคือแต่ละคนคือคนที่มีวุฒิภาวะในวงการบันเทิงค่อนข้างมากแล้วเขา
ค่ะ
คือถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยมันก็เหมือนกับวันนั้นเราทำได้ทำงานนั้นแล้วก็ผลออกมาก็คือเราโอเคเรามีความสุขเรา happy ก็เลยถือว่าวันนั้นเป็นวันเกิดที่ค่อนข้างมีความสุข
อือฮึ
มากๆเหมือนกัน
ดู happy นะ ได้ทำบุญวันเกิดด้วย แล้วก็ได้อยู่กับแฟนคลับ แล้วก็ทำหนังสือเสียงให้กับคนตาบอดเนี่ย
ใช่แล้วนะครับก็ยังไงขออวยพรย้อนหลังแล้วกันขอให้น้องแคนมีความสุขมากๆแล้วกัน
ดี
แล้วก็มีคนรักแบบนี้ไปนานๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะ